รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้ราคาประหยัดกระเป๋าตังค์จะเป็นเบนซินนะในรหัส หนึ่ง ที อาร์ เครื่องเนี่ยเดิมๆเลยนะคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเลขคันหน้านะครับปั๊มตัวเลขอะไรพวกนี้มาอย่างชัดเจนเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือเอาใจสำหรับคนงบน้อยแต่ต้องการใช้งานในครอบครัว ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่น่ารักของเราทุกคนนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้วันนี้อ่านเอามานำเสนอในราคาประหยัดกระเป๋าตังค์แล้วก็มีฟรีประกันภัยให้ด้วยนะครับวันนี้อ่านได้มาใหม่อีกหนึ่งคันครับรถขายดี INNOVA INNOVA เบนซินเนี่ยเพื่อนๆครับคุณผู้ชมฮะเชื่อไหมรถรุ่นนี้เราขายได้ทุกเดือนนะมันอาจจะไม่ได้ออกที สี่ห้า คันหรือ สองสาม คันแต่ในทุกเดือนเนี่ยมันก็จะมีการทยอยออกไปบ้างหนึ่งคัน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 จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นปีสิบห้าครับคุณผู้ชมปีสองพันสิบห้า สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับรถจะเป็นสีขาวเดิมๆ สองจุดศูนย์ ตัว G นี่ก็คือเบนซินนะครับถ้าเกิดอย่างตัวไฟหน้าเนี่ยจะได้มาเป็นแบบ multi-reflector นะครับแล้วก็จะมีการใส่ตัวตัดหมอกคู่ล่างพร้อมกับตัวสเกิร์ตรอบคันอะไรพวกนี้เราก็ทำให้มันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยรถเนี่ยถามว่าเป็นรถปีลึกไหม สำหรับตัวนี้รถปีสิบห้าในส่วนตัวอ่านมองนะอ่านว่ามันไม่ได้ลึกนะครับแต่ในเรื่องตัวความน่าใช้เนี่ยมันยังมีอยู่แบบเต็มพิกัดเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราต้องการแบบเจ็ดที่นั่งใช้สักคันหนึ่ง INNOVA เนี่ยอันว่ามันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนอกตัวเมืองหรืออาจจะเป็นการใช้งานในตัวเมืองนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับเครื่องยนต์ตัวนี้ จะเป็นเบนซินนะในรหัส หนึ่ง ที อาร์ นะครับ INNOVA สมัยก่อนหน้านี้เราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ามันจะมีแค่ตัวเบนซินแล้วก็มันจะแบ่งออกมาเป็นแบบติดแก๊สและก็ไม่ติดแก๊สสำหรับตัวนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างเราเลือกซื้อ INNOVA มาเนี่ยเราจะซื้อตัวรถที่มันไม่ได้ติดแก๊ส นะครับเหตุผลตรงนี้เพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่าติดแก๊สมันไม่ดีนะคุณผู้ชมนะติดแก๊สมันก็ดีมันก็ประหยัดแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในอนาคตเนี่ยในกรณีที่เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเจ้าของหลายมือเนี่ยบางมืออาจจะไปติดแก๊สบางมืออาจจะไปถอดแก๊สมันจะเกิดความจุกจิกนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราเลยตัดสินใจดูซิว่าถ้าเกิดเราจะซื้อตัวโฉมเก่าแบบนี้เราเลือกเอาแบบไม่ติดแก๊สมาเลยจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับส่วนตรงนี้ก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเลขคันหน้านะครับก็จะมีการ ปั๊มตัวเลขอะไรพวกนี้มาอย่างชัดเจนเลยนะฮะพวกน็อตซ่องนงซ่องในข้างประตูทุกอย่างเดิมหมดแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยตัวปั๊ม เอ บี เอส ก็คือจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในตำแหน่งแผ่นพงแผ่นเพจและพวกนี้อยู่ครบหมดรถมันสวยนะคุณผู้ชมเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับสำหรับอย่างตัวเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีให้เราเห็นค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าบางอย่างบางคันเนี่ยอาจจะไม่เยอะบางคันอาจจะไม่น้อยบางคันอาจจะติดแก๊สบางคันอาจจะไม่ได้ติดแก๊สรวมถึงตัวอย่างโฉมใหม่ด้วยที่มันเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือเอาใจสำหรับคนงบน้อยแต่ต้องการใช้งานในครอบครัวบางทีหนึ่งที่พักอาศัยอาจจะอยู่กับหลายท่านคุณพ่อคุณแม่ลูกนะครับหรืออาจจะเป็นพี่น้องคนอื่นตรงนี้เนี่ยพอเวลาไปไหนมาไหนมันจะได้ไปกันทั่วคันได้แบบนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถรอบคันเนี่ยอันก็จะมีการเก็บความสวยงามและก็มีการปรับสภาพให้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคราวนี้ตัวล้อเนี่ยล้อเนี่ยจะเป็นของเดิมได้มาเป็นในขนาดขอบสิบห้านะครับส่วนยางเนี่ยตรงนี้อันก็จะมีการเปลี่ยนใหม่แล้วใส่เป็นตัวยางดันหลบมาให้นะครับสำหรับ Innova เนี่ยนะ pattern ตัวเดิมจนถึงปัจจุบันเนี่ยอันนี้ยังเหมือนเดิมก็คือตัวหน้าจะเป็นดิสข้างหลังก็จะเป็นตัวดรัมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างในตำแหน่งฝั่งด้านซ้ายและก็ด้านขวามือส่วนตัวกระจกเนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้มีการติดฟิล์มนะมันมีแหละแต่บอกว่ายังไม่ได้ติดดีกว่าเพราะว่าสำหรับตรงนี้คือมันเป็นตัวเบอร์อ่อนถ้าเกิดบางท่านอาจจะเอาฟิล์มเบอร์อื่นตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันอีกทีหนึ่งตัดสินใจก่อนว่าเฮ้ยเราชอบคันนี้แหละเฮ้ยเราซื้อคันนี้แหละเฮ้ยคันนี้คันสวยจริงนะครับหรืออาจจะไปทดลองขับอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้ส่วนถ้าเกิดอย่างในมุมสามเหลี่ยมเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ตรงเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการมองวิสัยทัศน์ในตำแหน่งแก้มซ้ายแก้มขวาได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับส่วนในตำแหน่งของแผงด้านข้างประตูก็จะมีตัวคิ้วกันกระแทก Innova ตัวเก่าเนี่ยจะมีแบบนี้หมดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคิ้วกันกระแทกและก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนหน้าฝั่งนี้นิดนึงคุณผู้ชมในการขึ้นลงอะไรพวกนี้คือมันง่ายอยู่แล้วเพราะว่าตัวรถมันไม่ได้สูงมากนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูในตำแหน่งของขอบด้านข้างประตูอันนี้เหนียวมากเลยนะฮะรถมันเดิมๆนะครับเนี่ยนะซอกด้านนงด้านในอะไรพวกนี้เดิมหมดเม็ดองเม็ดอาร์คสวยกริบนะครับรถอย่างแบบเนี้ยมันอาจจะมีโครงสร้างที่มันแข็งแรงกว่าในรถปัจจุบันด้วยนะอันนี้อันกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะว่าสำหรับอย่างในกรณี Innova เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเนี่ยสองตัวก็คือจะเป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปถ้าเกิดอย่างตัวรองท็อปคือจะเป็นในตอนที่สองแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู สำหรับตอนที่สองเนี่ย ตัวเบาะเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นตัวเบาะติดกันแบบนี้ คือบางท่านเนี่ยในการใช้ INNOVA เนี่ยบางคนเขาก็ชอบตัวเบาะแบบติดกันนะบางคนเขาชอบตัวเบาะแบบแยกแต่อย่างในกรณีเราอาจจะมีลูกเล็กเนี่ย การที่ได้เบาะติดกันเนี่ยอันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายกว่าเพราะว่าการเขาเกิดอุบัติเหตุหรือการเขาตกจากตัวเบาะด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่พักแขนตรงกลางแบบนี้มาให้ ส่วนในตำแหน่งการปรับแอร์ตอนที่สองและตอนที่สามจะอยู่ด้านบนตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นตัวไฟตอนตอนแรกตอนสองแล้วก็ตัวไฟตอนที่สาม INNOVA นี่ก็คือจะมีแอร์ทั้งหมดเนี่ยสามตอนนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าทำไมจอกลางตัวนี้ไม่มีเพราะว่านี่คือมันเป็นตัว G หรือว่าเรียกว่าตัวรองท็อปในแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรมากสำหรับตรงนี้เพราะว่าอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีพวกอะไรมาทดแทนนะ iPad Tablet MacBook อะไรแบบนี้ที่มันเป็นตัวแบบเล็กๆเราสามารถจะเอามาทดแทนในส่วนของตัวจอกลางที่มันไม่มีติดกับตัวรถมาได้แต่ตรงนี้อันว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดอย่างในส่วนของความน่าใช้เนี่ยตรงนี้มันต้องดูในเรื่องตัวพื้นที่นะครับในการนั่งไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งตอนหน้าหรือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สองแบบนี้ในช่วงตัวหัวเข่าเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเหลือนะเพราะว่านี่คือมันเป็นตัวรางเลื่อนแบบนี้ นะครับแต่นี่คือเลื่อนมาสุดเนี่ยมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ตัวพนักพิงหลังเนี่ย ตรงนี้คือมันปรับเอนได้อยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นตำแหน่งฝั่งที่เป็นเบาะ สี่สิบเนี่ยอันนี้ก็ก็ก็จะเป็นรางเลื่อนแบบนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ สำหรับตรงนี้ก็คืออันยังไม่ได้มีการปรับมันเลยรู้สึกว่าแบบหัวคงหัวเข่าอะไรพวกนี้มันเหลือน้อยไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอย่างช่วงของศีรษะด้านบนเนี่ยอันนี้คือไม่ติดแน่นอนแล้วก็จะมีตัวพวกมือโหนด้านบนมาให้ครบทุกตำแหน่งนะครับล็อกลงล็อกเด็กอะไรพวกนี้ยังมีมาให้เหมือนเดิมหมดคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวอันพามาดูตัวด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังเนี่ย กาบฝาท้ายเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับแล้วก็สำหรับตัว G เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยมาให้สองจุดและก็ตัวสปอยเลอร์ด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับส่วนไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวเปิดในตำแหน่งตอนที่สามให้ดูถ้าเกิดเป็นอย่างในตำแหน่งตอนที่สามเนี่ยตัวเบาะนี้เราก็จะชินตากันอยู่แล้วเป็นในลักษณะของอ่าเบาะแขวนแบ่งออกมาเป็นห้าสิบต่อห้าสิบแล้วก็จะมีตัวรางยึดเบาะในตำแหน่งด้านใต้แบบนี้มาให้ด้วยเนี่ยนะฮะจะเป็นการพับเก็บอะไรพวกนี้ได้ง่ายเลยในกรณีนะถ้าเกิดเราไม่มีผู้โดยสารนั่งในตำแหน่งเบาะตอนที่สามเนี่ยเราพับเก็บแบบนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นพื้นที่ในการวางของหรือว่าในพื้นที่ในการนั่งโดยสารได้แบบเยอะกว่ากลางเบาะอีกนะเพราะว่าอย่างตรงนี้มันก็อาจจะเป็นพวกแบบรถในแนวแบบทัวร์อ่าแคมป์ปงแคมปิ้งอะไรพวกนี้ออกต่างจังหวัดนั่งกินอะไรกันอยู่ด้านท้ายท้องรถอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีไปในอีก feel หนึ่งนะครับเพราะนั้นอย่างตัวเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปมองว่ารถมันเป็นตัวเก่าแล้วก็มันไม่น่าใช้ แต่อยากให้มองในมุมของทั้งหมดของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งคนขับตำแหน่งตอนที่สองหรือในตำแหน่งตอนที่สามนะครับแต่ถ้าเกิดตัวสิ่งสำคัญเลยคือมันผ่อนสบายอันนี้ประเด็นสำคัญเลยรถอาจจะไม่ได้เป็นตัวปีใหม่มากแต่ในเรื่องตัวสภาพอะไรพวกนี้การันตีรถสวยรถเดิมแล้วก็ไม่แท้เดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวอันพาเข้ามารับชมในตำแหน่งตอนหน้ากันบ้างนะครับคือถ้าเกิดอย่างคอนโซลเนี่ยมันจะให้มาเป็นแบบสี two-tone แบบนี้แล้วก็ในตำแหน่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเก๊เก็บของสองช่องอย่างนี้เลยนะครับพวกสมุดคู่มงคู่มืออะไรพวกนี้ก็มีมาให้ครบทั้งหมดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบใช้วางโทรศัพท์หรืออาจจะเป็นเช็ดชงเช็ดชู่อะไรเงี้ยให้ภรรยาเราไว้เข้าน้ำอะไรพวกนี้ก็ได้ส่วนในตำแหน่งเครื่องเล่นเนี่ยคุณผู้ชมอันเนี้ยคือมันยังไม่ใช่เป็นตัวจอทัชสกรีนนะมันจะเป็นเครื่องเล่นแบบอนาล็อกธรรมดาแต่ถ้าเกิดการต่อบลูทูธอันนี้ก็คือสามารถมีการเชื่อมต่อและก็รองรับมาให้ส่วนที่เหลือก็จะเป็น ยู เอส บี กับตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศอันนี้ดีก็คือจะให้มาเป็นแบบออโต้แล้วนะฮะเราสามารถปรับระดับความเย็นอะไรพวกนี้จากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยไม่ได้ใช้งานยุ่งยากหรือว่าไม่ได้มีความซับซ้อนในเรื่องตัวการใช้งานแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวที่ต่อบุหรี่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดปิด parking sensor นะครับส่วนในตำแหน่งเกียร์เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นออโต้แบบนี้แหละมีตัวเกียร์ low แล้วก็ change มาเป็นสองแล้วก็มาเป็นสามแล้วก็คือ D ปกติแบบนี้ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าอะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งด้วยลายไม้ในตำแหน่งของเรือนไมล์เนี่ยสำหรับตรงนี้เลขไมล์นะคุณผู้ชมนะ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรสำหรับรถอายุ สิบห้า กับไมล์แสนเจ็ดเนี่ยอันว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเกิดเรามองโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวสภาพด้านนอกหรือในส่วนตัวสภาพภายในไมล์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจที่ทำให้เราซื้อรถนะแต่มันไม่ได้การันตีว่าไมล์น้อยแล้วคุณภาพมันจะดีหรือไมล์เยอะแล้วคุณภาพมันจะแย่เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะดูตัวนี้เอาไว้หรือราคาที่เราใฝ่ฝันหรือว่าตั้งใจเอาไว้เราต้องการเป็นแบบนี้อันแนะนำเลยตัวนี้สามารถทดลองขับได้ ถ้าเกิดออกไปแล้วใช้งานไม่ดีจริงยินดีรับซื้อคืนนะครับแล้วก็ตัวเบาะทุกตำแหน่งจะเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้ทั้งหมดเลยพวกนี้ก็จะมีการเก็บรายละเอียดปรับสภงสภาพอะไรพวกนี้ทำให้ได้อยู่แล้วไม่มีการคิดเพิ่มไม่มีการบวกเพิ่มนะครับแล้วก็ในสำหรับตัวกระจกก็อย่างที่ได้มีการเรียนให้ทราบเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้ ว่าอย่างคันนี้มันติดฟิล์มมานะแต่มันไม่ใช่เป็นตัวฟิล์มเบอร์ทึบหรืออาจจะเป็นในระดับสายตาที่เราไม่ได้ต้องการเพราะเน้นอย่างตรงนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่มันเล็กน้อยนะครับเราดูตัวรถก่อนหรืออาจจะพาคนในครอบครัวมาดูด้วยก็ได้มันจะได้ตัดสินใจกันได้ว่าถ้าเกิดเราตกลงปรงใจเอาคันนี้หรือออกคันนี้เดี๋ยวในเรื่องตัวฟิล์มมันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเลือกเบอร์กันอีกทีหนึ่งได้เพราะว่าสามารถติดตั้งให้ฟรีได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับ INNOVA ปี สิบห้า คันนี้กันดีกว่าไปกันเลยครับ จบกันไปอีกหนึ่งคันนะครับคุณผู้ชมครับ INNOVA นะ เราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีเข้ามาอีกไม่รู้กี่คันต่อกี่คันเราไม่รู้ว่ามันจะได้มาเป็นในไมล์น้อยหรือว่าในไมล์เยอะแต่อย่างปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทุกๆคันที่เข้ามาในโชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยรถสภาพสวยเกรด A แล้วก็คัดมาอย่างดีเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นการตอบโจทย์ให้สำหรับในการเดินทางของคุณผู้ชมและก็คนในครอบครัวอย่างมีความสุขและก็ happy ในการเดินทางกันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้อันขอนำเสนอในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดเราผ่อนหกปีมันจะตกอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะครับสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตเดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้แต่โดยเบื้องต้นอันบอกแบบนี้ก่อนถ้าเกิดดูในคลิป YouTube นี้มานะสำหรับ INNOVA ปี สิบห้า คันนี้ฟรีประกันภัยขับฟรีอีก สี่สิบห้า วันมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สนใจ INNOVA สีขาวคันนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ